หมักไส้ครับวันนี้ครับ เมนูย่างย่าง
โรงเรียนน้อยก็พอมั้ง
ไส้อ่อนครับไส้อ่อน
โรงเรียนใหญ่มันสำหรับหมาล่อ
หน้ากากหมูครับ
ตีกัน เก็บที่พัดเลยเว้ย เก็บง่ายหน่อย
มันจุกไปเลยอันนี้คือ
เดี๋ยว
จุกไปเลย
หมักให้เข้าเครื่องก่อน วันนี้เสนอเมนูย่างๆครับ ย่างไส้ครับพี่น้องครับย่างไส้ ครับเสร็จแล้วครับ ไส้ย่างครับไส้ย่าง
มัดจะพอแล้วตีกระทรวง มัดไว้อยู่ทำอะไรครับ
นี่ครับย่างชุดครับ
ได้ชุดเมื่อกี้แย่นะ
นี่ครับโอ้โห
ได้ชุดเมื่อกี้นี่เอาโลดลงไปหน่อยอ่ะ
อันแรกไม่ได้ตีนะของพี่อ่ะ อันนี้มันตัวเล็กมันล่า
อันนี้ครับสามชั้นย่างครับ หน้ากากหน้ากาก มีทั้งสามชั้นหน้ากากไส้หมู โอ้ นี่ครับอันนี้ย่างเสร็จแล้วก็ไส้ครับ
บาทถือว่าตีเก่งเลย มันหลายพันเหมือนคือมา
เอากินเบียร์ยัง
เอาจาน
มันหวานเดี๋ยวหวานบอกทุกคนพ่อวะ
เละพริกดิบตำแม่ก็เสีย
มันบ่มีดีไอ้
ไปตัดก้านกล้วยมันก็ไป
ใส่จาน
มันจะไปจานหน้าไม่ได้
พอดีแหละเย็นเลยเย็นเลย คลิปนี้ใกล้ผมอย่างเดียวใช่ไหม
อีสานหมูเจ้า เขาแรงมาพากันกิน
อีย่าไปไหนอีย่า
เหม็นไข่เน่าเลยปะ
มันคือว่ามาเอา มันเปรี้ยวจานง่ำเลยมันเปรี้ยวว่า
ทีมงานครับทีมงานครับ
ก็ใส่อีย่าน้ำเนี่ย
สิ่งมึงดู
บ่หลายดอก
เด้อไป
เอาตอนใดเรียกเอา
ใช่ไหม
ครับ
ไก่น้ำ
ถ่ายเลย
พ่อพ่อน่ะข้าวเหนียวน่ะน้ำจิ้มราด
เนี่ยครับ
ไปมาครับ ไปติด
เออ เออไปลองเส้นใต้ดูดีวะไม่เคยกินวะ ใต้ละดี มีมีมันด้วย เออใส่มันอร่อย
ชิมไส้อะอื้อหือ
หมูก้อน
เนี่ย
โอ้โหถ่ายรูปกันกินด้วยนะครับโอ้โหเจ้าพระคุณเลย ครับ
ราคางงเหรอถ่ายรูปเป็น
อืมยอดนานมากสุดยอด
สุดยอดสุดยอด
อืมสุดยอด
ฟิววะฟิววะ
สุดยอด
ครับ
เนี่ย
มามาครับมา
มามามาครับมา
จวด
ครับ
ทีมงานสายจวด
สุดยอดครับ
ปากเราปาก
สุดยอด กินเสร็จแล้วมือมันเช็ดที่เสาด้วยนะครับดูดิ
เชิญเกงเราเอง
นั่นผักแอม
ไปหาน้ำกิน
นี่น้ำบอกคนนั้นคนนี้เอาไปมึงเจ้าของไก่กู
บ่แม่นกูบอก
อาญะ
บ่เป็นหยัง
เลยบอกว่า กดเวลาเขาเท่านั้นนะ
มึงไม่ป่าสายไอ้
ใบบกครับ
เจ้ามือ
ใบบก
ปันกันได้คนละ เยา เป็นเจ้ามือ
แก้วก็ใส่อีก
มันเนี่ย
วันนี้อยู่กับ
อืมนะครับ
บัวพูดถึงน่ะ
ชุดสุดท้ายครับ
สายเก้าอะนะย่างยิบตีนี่ บ่เหลือน้อง
เนี่ย
ใช่บัว
เป็นแนวเนี่ย
อ้วนเขาจะเบิ้งให้หมด
ชุดสุดท้ายครับชุดสุดท้าย
บิน บินนี่กับความ
ฮะ
บินแล้ว มัน
มัน
เขาทาง บ่เปียกกับบุญแล้ว เขาบอก
ถามว่าหนูเราเรียนอยู่แต่ว่า
นั่นดี ยังว่ายินดักเขาไว้เนี่ย เขาบ่พร้อมคือบ่พร้อมบ่ต้องตีเลย กับตุ้มเนี่ย
เนาะ
เขาก็อ่านมา อ่านมากิน
เขามาอ่านมากินเขาอย่างเดียวเลย
ไก่เขาดีนะบ่
ไก่เขาปั๊มมาเลี้ยงมาแล้วเขาถึงมาไล่แข็งสองอันไหนยังไงบ้าง ก็บอกแล้ว
แต่ว่า
กินได้เปิดเดือน
น้ำหนักมันดีก็เฮามันความ มันเบา เขาจับมันแม่นหนักตึงเนี่ยของเฮามันจับหนักตึงเนี่ย
ของของเขามันดีกว่าเขาแหละอายุก็ดีกว่า
อายุดีอยู่แต่ว่า
พอเขายังยงโยกอยู่
โยกอยู่แต่กระทำไก่เขามันดันเขาตีมาแล้วสามอันเนี่ยมันสั่นมันบ่กล้ามาตีสามหรอก
เขาก็จะไม่กินเขา
แม่ว่า
เดี๋ยว ผมเบิ่งไก่บ่พลาดหรอก
เราก็ต้องกินกัน
เขาเขาก็อ่านกินเขาเขาอ่านกินเขา
อืม
เขาก็ได้ ความแข็งยกเขาเวิร์นหรอ เขาเก่งกับทางความแข็งบักหูเขาหรอก เบิ่งแล้ว
ถ้ามันดีรุ่นหนาอะไรนะนาย
แต่ว่า
แต่เฮา
มันแข็งเลยของเขาเนี่ยมันบ่ตีมันหักมันมันฝืน
ใครเขาก็ว่ากินไก่มาแล้วกัน เบิ่งแล้ว แต่ว่าต่อไปไก่เขาแข็งไหม
ไก่เฮาก็สิบ่แข็งบ่
ตีตัวไหมแต่ว่าตี
ตีไก่บ่ย่านนี่เหรอ
เอาหัวโค้งสู่วัน
เอา เจ้าก็มาหาเขา
มันเปรียบตีนี่บ่ย่านคือกัน
นะเอาเอา
มันกล้าบ่นั่นล่ะ
เอา เอาเอา
เห็นบ่ล่ะ
เอาหัวโค้งสู่
คือว่าตีได้เสียเลยเห็นบ่
หัวโค้ง เร็วเร็วกว่า
ไม่สู้แรงเด็กของตัวใหญ่เขาเขาบ่ตี
มันสิบัดที่นี่มันบ่คือเก่าเด้บัด
แต่มันหัวไปคือว่าเขาคมนะ
ก็เขาห่มนั่น
หัวแม่ง
ผิดแล้ว
โอเคพอ สุดยอด
อ่ามันช้
ยังเดิน นี่ครับชุดสุดท้ายครับหมดแล้วครับ
ว่าผมไม่ได้ล่าแต่แต่จุนเราล่า ลาพักร้อนเราไง บอกอาจารย์เออเหนียวแห้ง เนี่ย
มีเรากว่า
อืม เนี่ยตียังไงก็บ่ออกแม่ตัวนี้เคยเห็นแล้ว